เนี่ยถ้าเอาตัวเองพอพาตัวเองออกจากทุกข์ไม่ได้เขาไม่เรียกคนมีปัญญาในทางธรรม การแสวงหา อันนั้นเป็นของโลกต้องหยุด นะหยุดแสวงหา หยุดมโนกรรมนะ มันถึงจะถึงที่สุดจริงๆนะ เขาก็ถามว่า แล้วจะหยุดความคิดได้อย่างไร หลวงตาบอกว่าเราไม่ได้หยุดความคิดไม่ได้สอนให้หยุดความคิด สอนให้รู้จักความคิดให้รู้ทันความคิดไม่ใช่เป็นเป็นผู้คิด ทำยังไงจะรู้จักความคิดจะรู้ทันความคิดก็คือมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออก เพราะความคิดมันก็ไม่ใช่เรา ความคิดไม่ใช่ตัวทุกข์นะ แต่เราไปยึดเอาความคิดคือไปปรุงความคิดต่อมันถึงเป็นเราคิด อ่ะ จำไว้นะความคิดเนี่ย มันไม่ได้มีพิษสงอะไรนะถ้าเราไม่ไปปรุงมัน อ่ะ เพราะเราหลงเข้าไปอยู่ในวังวนของมัน อ่ะ อ่ะ อะไรล่ะถึงเรียกว่าปัญหา ก็คือคำถามนั่นไง พวกเราจะหาปัญหาให้ตัวเองตลอดเวลาคือคำถามตั้งคำถามความคิดมันจะตั้งคำถามตลอดเวลา เราก็จะไปหาคำตอบมาให้มันทุกที เข้าใจไหมเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปหาคำตอบ ให้รู้ว่าคำถามนั่นแหละคือคำตอบ ให้รู้มัน อย่างโง่ไปวิ่งตามมันไงมันถามขึ้นมารู้ทันทีเลยเฮ้ยมันขึ้นมายังถามกูอีกแล้ว เพี้ยเลย นะ สติพระทันนะเพี้ยเลยนะ นี่ เมื่อก่อนอ่ะเป็นเราคิด เห็นไหมต่อไปอ่ะมันจะเป็นมันคิด อ่ะเห็นไหม มันจะมันต้องไปห้ามมันละปล่อยมึงนิมนต์มึงคิดมาเลย อ่า เราอยู่ในฐานอยู่ในที่ตั้ง ก็คือลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นที่ปลอดภัย ถามว่าทำไมจะอยู่ดูลมได้ตลอดเวลาไม่มีทาง impossible no problem โตโยต้าฮอนด้าใช่ไหม เพราะฉะนั้น เมื่อไร สติกับลมเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ ค่อยจะรู้ค่อยจะเป็น เขาเรียกว่ารวม รวมระหว่างสติกับลมเป็นอันเดียวกันเนี่ยเรียกว่ารวมรวมเป็นหนึ่ง ทีนี้หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นเองแหละนั่นแหละมันเป็นนะ แต่ตอนแรกแม้จะใครก็ตามแม้แต่ตัวหลวงตาเอง ก็รู้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไหลไปกับความคิด เออแป๊บเดียวนะ นี่ แต่เราสู้กันยื้อกันไปยื้อกันมาเห็นไหม มันก็เป็นอย่างนั้นก่อนแหละเริ่มต้น แหม งั้นกูก็ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เก้าเดือนกูดูลมอยู่ข้างใน จริงไหมล่ะถ้ามันรู้ขนาดนั้นจริงไหม แล้วแกบอกว่าดูลมเนี่ยมันเป็นสมถะแกไม่อยากเป็นพรหมบ้าง โอ้โหใครอยากเป็นพรหม นะ อย่างแกเนี่ยเป็นพรหมเช็ดเท้านะ นะ เพราะแกคิดว่าการทรงฌานการเจริญฌานนี่จะตายไปเป็นพรหมการได้ฌานสมาบัติกันได้พวกนี้ จะเป็นพรหม นี่คือความเข้าใจผิด อ่ะ หลายคนนะพบเรื่องนี้ ว่าได้ฌานเข้าฌานนี่จะเป็นพรหม หลวงตาก็เลยถามว่า แล้วเทวทัตล่ะ สมาบัติแปดทำไมตกนรก ฮะ ให้มันได้ก่อนเถอะ อย่าไปโง่เลย คนฌานเนี่ยเข้าฌานไม่ใช่อย่างง่ายๆนะ ต้องมีบุญวาสนาด้วยนะ ไม่ใช่เข้าฌานแล้วจะเป็นพรหม งั้นพระโมคคัลลาก็เป็นพรหมสิ คนที่จะเป็นพรหมได้เนี่ยต้องตายในฌาน ธาตุขันธ์หมดอายุเข้าฌานอยู่ถ้ายังเป็นปุถุชนฌานโลกีที่ ไม่มีทาง ทำไมมันตกนรกได้พวกมีฌาน